สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวีทีทีวีทีวีออนไลน์ ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ครับ รายการตามดูผู้แทนครับวันนี้เราพบกันในวันที่ 5 สิงหาคม 2566 ครับ สภาผู้แทนราษฎรครับมีการนัดประชุม วันที่ 9 สิงหาคม 2566 วันที่ 10 สิงหาคม 2566 ครับ ก่อนถึงระเบียบวาระการประชุมนั้นประธานสภาก็จะเปิดโอกาสให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้นำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนำเสนอผ่านไปยัง ประธานสภาเพื่อส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไข ส่วนวันนี้ครับเราจะมาเก็บตกการประชุมร่วมของรัฐสภาเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา ในการประชุมเมื่อวันที่ 4 นั้น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลครับ ได้เสนอให้การประชุมร่วมรัฐสภามีการทบทวนมติก่อนหน้านั้น ที่มีมติว่าการจะเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซ้ำไม่ได้ นะครับในสุดท้ายครับก็มีการอภิปรายกันพอสมควร ประธานรัฐสภาเป็นประธานที่ประชุมในขณะนั้นคืออาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมาทา สั่งปิดการประชุม หลังจากนั้นครับพรรคก้าวไกลออกมาแถลงข่าวว่าการปิดการประชุมดังกล่าวของประธานรัฐสภาของอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมาทานั้นดูจะไม่สง่างาม ต่อมาครับอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมาทาประธานรัฐสภาก็ออกมาชี้แจง กับผู้สื่อข่าว ไปติดตามบางช่วงบางตอนได้เลยครับ
เรายืนยันว่าญัตติ ที่สสพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาเนี่ยได้เสนอ ให้มีการทบทวน มติ ที่สภา รัฐสภาเนี่ยเคย พิจารณานะครับว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็น ไปตาม ญัตติทั่วไปตามข้อบังคับที่ 41 เนี่ย นะครับเป็นญัตติที่ถูกต้อง นะครับ แล้วก็ควรจะจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ ประธานสภาควรจะเปิดดำเนินการให้มีการลงมตินะครับว่าสมาชิกรัฐสภาเนี่ยเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับญัตตินี้นะครับซึ่งก็เป็นกระบวนการตามปกติที่ควรจะดำเนินไปนะครับ เรื่องนี้เนี่ย ในฐานะที่พรรคก้าวไกลเองเราก็เป็น ฝ่ายที่สนับสนุนนะครับให้ อาจารย์วันนอร์เนี่ยดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเราก็มีข้อกังวล นะครับว่าการปิดสภาวันนี้เนี่ย อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่าไม่สง่างามนะครับอาจจะ
แล้วเมื่อวานนี้ก็พยายามที่จะถามหลายครั้งว่า ถ้าหากได้เลื่อน วาระที่2ขึ้นมาพิจารณาก่อนวาระที่1ก็สภาก็มีความพร้อมที่จะพิจารณา แต่ปรากฏระหว่างที่จะ พิจารณาเพื่อเลื่อนวาระ272ขึ้นมานั้น ได้มีสมาชิก รัฐสภานะครับคือ คุณขอประทานโทษอาจจะคุณรังสิมันต์โรม ได้เสนอญัตติด่วน ขึ้นมานะเพื่อที่จะทบทวน มติที่สภาได้พิจารณารัฐสภาได้พิจารณาไปเมื่อวันที่ 19 นะ กรกฎาคมที่ผ่านมาคือญัตติที่เรื่องของการ ไม่ให้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ซ้ำคือเลือกครั้งที่2ซึ่งอันนั้นได้พิจารณา ตามข้อบังคับ151แล้วก็ได้มีมติตาม151ด้วยเสียง 95 นะครับ นะต่อ 312 แล้วข้อ 151 นั้น นะ ในวรรคแรกก็บอกว่าการ ลงมติ ของรัฐสภา ตาม 151 นั้นถือว่าเด็ดขาด